แล้วก็มีในเรื่องของกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอะค่ะจากกรมการขนส่งทางบกก็คือรถตู้คอนเทนเนอร์จะต้องมีการล็อก ให้เรียบร้อย ไม่ให้ตู้คอนเทนเนอร์มันหล่นได้ตอนนี้มีกฎหมายออกมาแล้วบังคับค่ะถ้าไม่ทำตามก็จะมีการปรับ ต่ำสุด ห้าพัน สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นตู้คอนเทนเนอร์ หัวลากจะต้องล็อกตู้เพื่อป้องกันการขยับของตู้คอนเทนเนอร์ค่ะตามกฎหมายข้อกำหนดใหม่ แล้วก็ในส่วนของผู้ให้บริการรถขนส่งค่ะจะต้องมีมาตรการ คัดกรองแล้วก็การปฏิบัติตามข้อกำหนดเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด มีการทำความสะอาดรถ ภายในภายนอกแล้วก็พนักงานขับรถค่ะต้องสวมหน้ากากแล้วก็อยู่ในรถมีการวัดอุณหภูมิใส่ถุงมือ มีการทำความสะอาดในสถานประกอบการแล้วก็ปฏิบัติตามข้อกำหนด ก็มีช่วงหนึ่ง ถ้าเราจำได้ที่มันมีการระบาดเยอะๆอะค่ะทุกคนมองว่ามันน่าจะมาจากการ ส่งของออนไลน์หรือว่ามีการสัมผัส กับลูกค้าเดี๋ยวนี้ใครสั่งของออนไลน์บ่อยๆเห็นไหมคะว่าเราไม่ได้เซ็นเอกสารกันแล้วเราไม่ได้เซ็นรับของแล้วเขาจะถ่ายรูปกับบ้านเลขที่เราจริงไม่จริง ใครมีสั่งของออนไลน์บ้างจ๊ะ
จริงค่ะอาจารย์
เพราะว่าป้องกันการแพร่ระบาด เดี๋ยวนี้เขาจะใช้วิธีการถ่ายรูปแทนเพื่อป้องกันค่ะ แล้วก็อันนี้พอเราทำเอกสารเรียบร้อยเราจะส่งออกแล้วอะค่ะฝั่ง ของผู้ส่งออกก็ต้องทำใบขนอันนี้ก็จะต้องติดต่อกับกรมศุลกากรในการกรอกข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ พวกนี้ก็จะกรอกข้อมูลกรมก็ตอบรับให้ส่งออกได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีการยกสินค้าเข้าไปยังท่าเรือ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว รายละเอียดต่างๆที่เราจะต้องทำในเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อหาอีกอันหนึ่งที่เป็นมาตรการถ้าเราติดตามข่าวเมื่อวันสองวันหรือเดี๋ยวนะอาจารย์จำไม่ได้เมื่อน่าจะสัปดาห์ก่อนนู้นไหม ที่มีเรือล่มที่แม่น้ำเจ้าพระยาใครดูข่าวบ้างคะ ขอเสียงคนที่ดูข่าวหน่อย
ค่ะ
เรือลากจูงใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะที่ตอนนั้นเจอน้ำฝน
อันนั้น มันเป็น ต้องค่ะอันนั้นจะเป็นเรือลากจูงลำเล็กนะคะหรือปกติมันจะมีเรือนำร่องอะค่ะเวลาที่เรือจะต้องมีการขนถ่ายตู้คอนเทนเนอร์ อันเนี้ยรูปที่อาจารย์วนอยู่เนี่ยอันเนี้ยเป็นตู้ตู้ที่ใส่ในเรือลำใหญ่นะลูกเตรียมจะส่งออกต่างประเทศ แต่ไอเรือลากจูงอะค่ะหมายถึงยกตู้คอนเทนเนอร์จากโรงงานที่เขาอะรับว่าจ้างอะค่ะ ให้มาทำการยกใส่พวกเรือ อันเนี้ยอีกทีหนึ่ง ตามท่าเรือที่เขานัดหมายกันไว้แล้วบังเอิญมีความผิดพลาดเรือนำร่องน่าจะหลุด หรือมีการติดต่อสื่อสารที่มีการผิดพลาดก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุ จริงๆแล้วบ้านเราอ่ะโดนบังคับในเรื่องของกฎระเบียบตัวเนี้ยมาตั้งนานแล้ว ว่าจะต้องทำข้อกำหนดอันนี้ตามมาตรการตรวจรับรองน้ำหนักมวลรวมของตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุสินค้า เพราะว่ามันมีในเรื่องของข้อกำหนดตามอนุสัญญาว่าด้วยความปลอดภัยแห่งชีวิตในทะเลที่ต้องปฏิบัติตาม แล้วเจ้าภาพที่ทำนะคะก็คือกรมเจ้าท่าเนี่ยค่ะบังคับใช้ตั้งแต่ปีห้าเก้า แต่ถามว่าเกิดอุบัติเหตุปีหกสี่อาจารย์ว่าก็โอเคนะเพราะแทบจะไม่เคยได้ยินข่าวเรือหลุดนำร่องแบบนี้ เนี่ยค่ะมันก็จะมีการ กำหนดมาตรการต่างๆเหล่านี้เพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ มันจะต้องมีการบอกน้ำหนักว่าตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วเวลาที่มันไปเรียงอยู่บนเรือค่ะมันจะต้องมีการวางแผนการเกลี่ยน้ำหนักตู้ ว่าตู้หนักมากก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัด balance มันนะคะเพราะมิฉะนั้นมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ แล้วมันก็มีข้อกำหนดอย่างที่อาจารย์บอกความปลอดภัยแห่งชีวิตทางทะเลเพราะว่าไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันจมน้ำอะค่ะ เราก็ต้องมาเช็คอีกว่าสินค้าที่อยู่ในนั้นอะคืออะไร แล้วมันทำให้ระบบน้ำหรือเกิดผลกระทบโดยกว้างหรือเปล่าเหมือน มีอาจารย์จำปีไม่ได้เนาะที่เรือบรรทุกน้ำตาลนะคะล่มที่ ช่วงแม่น้ำป่าสักอะค่ะ กระชังปลาเอยอะไรเอยที่อยู่แถวติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะปลาตายหมดเลยอันนี้เป็นผลกระทบ ที่ ผู้ประกอบการที่ทำพวกปลาตามกระชังนะคะเจ๊งกันเป็นแถวๆเลย อันนี้ก็จะเป็นกรมเจ้าท่าอย่างที่อาจารย์บอก ที่จะต้องเป็นหน่วยงานที่รับเป็นเจ้าภาพในเรื่องของความปลอดภัยทางทะเลนี้ไป แล้วก็จะมีการใช้เอกสารการชั่งน้ำหนักอันนี้ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะก็คือเวลาที่ รถ หัวลากอะค่ะบรรจุ คอนเทนเนอร์ที่ใส่สินค้าแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาชั่งที่ด่านชั่งน้ำหนัก เขาอาจจะชั่งทั้งรถชั่งทั้งตู้ แล้วเขาก็ยกตู้ออก หลังจากนั้นก็มาหักตรงนี้ค่ะหัวลากกับหางลากเขาก็จะรู้แล้วว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยมีน้ำหนักจริงๆเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ระบุลงไปในเอกสารที่เวลาจะส่งออกไปต่างประเทศอะค่ะว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องชั่งน้ำหนักรวมเข้าไปด้วยเช่นถ้ามีพวกสายรัดสายตึงพวกนี้ค่ะตัวล็อกอะค่ะ อ่าเนี่ยค่ะตัวสายรัดสายตึงพวกนี้แป๊บนึงนะคะ ต่อมาค่ะเราก็มาดูในเรื่องของเนี่ยค่ะรถยนต์เวลาที่เราจะส่งออก เขาก็จะต้องบอกว่าน้ำหนักของรถคันนี้ค่ะเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ไม้กับตัวรัดอันนี้ค่ะน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะมาดูน้ำหนักตู้เปล่าด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดหนึ่งที่เขาถูกกำหนดให้ใช้สำหรับการทำตัว วี จี เอ็ม แล้วถ้าสินค้าเป็นพวกสแคปแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่แยกชั่งนะคะเขาจะชั่งทั้งตู้ไปเลยเพราะว่ามันจะมีความสะดวกรวดเร็วมากกว่า แล้วก็มันจะทราบน้ำหนักที่แน่นอนแต่ถ้าแยกชั่งทีละชิ้นนะคะโอกาสที่เราจะลืมน็อตหรือลืมอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งไปแล้วมันทำให้เราระบุน้ำหนักผิดอันนี้เป็นไปได้สูง อ่าอันนี้ก็จะเป็นแค่การทำเอกสารอันนี้อาจารย์เว้นไปให้ แล้วก็ในส่วนของเอกสารตัว วี จี เอ็ม อะค่ะมันก็จะอยู่ในเอกสารตัวหนึ่งของทาง ใบยกขนสินค้าที่ได้รับอนุมัติจากกรมศุลกากร เนี่ยค่ะมันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นน้ำหนักของสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยพอเรามีใส่พวกอุปกรณ์สายรัด ตัวไม้ค้ำยันอะไรพวกนี้ไปอะค่ะ น้ำหนักมันเพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กิโลอะค่ะ นักศึกษาลองดูนะจาก เก้าพันหนึ่ง ขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อะค่ะ ตู้หนึ่งน้ำหนักขึ้นมาประมาณ สองพัน กิโลอะคิดดูแล้วถ้ามีสิบตู้นี่แหละเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องมีการชั่งน้ำหนัก ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเวลาที่จะส่งออกเพราะว่ามันอาจจะป้องเขาเรียกว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าน้ำหนักมันทำไมคะ มันไม่ตรงแล้วมันหายไปเยอะจากน้ำหนักจริงๆของตู้คอนเทนเนอร์นั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการติดต่อกรมศุลกากรตั้งแต่การเตรียมของ มีตั้งแต่การจัดทำเอกสารทำการขนย้ายของเข้าท่าเรือแล้วก็มีการส่งออกไปยังต่างประเทศ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหารายละเอียด ของเวลาที่เราส่งออกไปอะค่ะเราก็จะต้องได้รับเอกสารการยืนยันการส่งออกก็จะมีสายเรือออกเอกสารตัวนี้มาให้เราที่เราเรียกว่า บี แอล อันนี้เราก็ประมาณนี้คร่าวๆ